โอ้โหพี่น้อง มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ หอมมากๆโอ้ยดอกแบบ พลูกันสุดๆเลยฮะ เนี่ยดอกแก้วครับผม เวลาหน้าฝนที่ได้ฝนเต็มที่ได้น้ำเต็มที่เนี่ย สุดๆจริงๆฮะดูฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับผม นะ วันนี้ก็ โอ้บรรยากาศของ น้าเล็กก็คือข้างหลังของบ้านเนี่ย หลังฉากเนี่ยโอ้โห เห็นไหม ดอกพลูมากๆเลยนะ อันนี้คือดอกแก้วฮะ ก็ถือว่าไม้ประดับที่ มีความสวยงามนะเป็นไม้มงคลนะ แล้วก็มีดอกสวยงามด้วยหอมฟุ้งไปหมดเลย สำหรับตัวนี้ก็ปลูกไว้เป็น10 ปีแล้วนะ แต่ก็ได้สูงไม่มากนะ สูงประมาณสัก 4-5 เมตร ก็มีการตัดแต่งบ้างนะทำให้เป็นพุ่ม โดนฝนมาเนี่ยโอ้โหชุ่มชื้นแล้วก็ ให้ดอกสวยงามมากๆเลย นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าๆนะ อากาศสบายเย็นสบายสบาย เมื่อวานเมื่อคืนก็มีฝนปรอยๆหน่อยนะ ทำให้บรรยากาศมันชุ่มชื้น สำหรับ ต้นนี้ก็ปลูกมาเป็น10 ปีแล้วแหละนะ ให้ดอกสวยงามมากๆเลย ดอกพลูมากๆ แต่ดอกเขาก็จะ บานไม่นานฮะบานไม่ทนบานวันเดียวก็จะร่วงกัน เกลื่อนแล้วฮะแถวนี้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะร่วงแล้วนะ พื้นขาวพลูไปหมดแล้ว ใครที่ชอบบรรยากาศชอบความหอมๆเนี่ย ปลูกได้ฮะดอกไม้สีขาวๆเนี่ย สวย นี่แหละก็จะบอกว่าเป็นไม้มงคลนะ ดอกแก้วนะ คำว่าแก้วก็หมายถึง แก้วแหวนเงินทองแหละนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ไม่ผลัดใบนะฮะนะก็ไม่ค่อยเห็นที่จะผลัดใบ คืออาจจะผลัดแต่ มันน้อยอะ ไม่ค่อยเห็นใบร่วงเลย เขียวชอุ่มตลอดทั้งปีฮะ แต่ที่ผลัดบ่อยคือดอกนี่แหละดอกเยอะ ดอกพลู มาดูดอกเขาใกล้ๆฮะ ดอกเขาสวยนะ คือเป็นไม้ที่สามารถ ขยายพันธุ์ได้ ง่ายๆหลากหลายวิธีนะไม่ว่าจะเป็นการ ชำกิ่งนะการตอนนะ หรือว่าขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะ ดูสวยงามมากๆเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพี ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ